สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Watch Dogs ไม่ได้อยู่กับ YGC นะคะดิฉันชื่อ Siri ฉันจะมาแกล้งเจ้านายให้รับชมกันค่ะ
โอ้ยไอ้เจ้านายเซงกาบวย อุ้ยไอ้บริษัท ดับเบิลยู เค แซด เดี๋ยวเถอะนะ เฮ้ยให้เราไปส่งของแต่มืดเชียแล้วดู ฝนก็ตกโอ้ยตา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 ย นี่ต้องให้ Siri นำทาง Siri นำทางไปที่ บริษัท ไอ้เจ้า W อะไรนะ W อะไรทีวีเนี่ย นายรู้ดีแหละนำไป
ตาร์ทรถก่อนสิคะไอควาย
อ้อลืม อ่ะ ไป
ตรงไปอีก เลี้ยวขวา
ไหนโอเค เอา อือหือ เกะกะแล้วเกิน
ตรงไป
ไหนตา
เลี้ยวซ้าย
อ่า คนนะเนี่ยคน
ตรงไป
อ่ะตรง แล้วไงต่อ
เลี้ยวซ้าย
เอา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  อ่าเลี้ยวซ้ายอ่ะ
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
เฮ้ยนี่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 จะวนจะวนไปเรื่อยๆเลยหรือไงเนี่ยฮะ
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวขวา
ซ้ายอ๋อเลี้ยวขวาใช่ไหมอ่าได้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 
ตรงไปอีก
นะไอ้นี่ไงบริษัทนี่ไง นี่นะ นี่นะ โอ้ย เมื่อไหร่ถึงเนี่ยสิเล
ตรงไปอีก
ฮะยังต้องไปอีกเหรอ มันใช่เหรอ
ตรงไปอีก ตรงไปอีก
โอ้ยมันใช่แล้วสิเล
ตรงไปอีก
เอ้ย กูไม่ได้อยากมาทะเลไอ้สิริ
อ้าวหรอ
โอ้ย
ขอโทษค่ะเจ้านายเลี้ยวซ้ายค่ะ
อ่ะ
ตรงไปอีก
อืมตรงไปอ่ะ อืม
เลี้ยวขวา
อ่ะเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา อ่า
เจ้านายค่ะข่าวออกถึงเจ้านายอีกแล้วค่ะ เลี้ยวขวา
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 เมื่อไหร่ถึงเนี่ยสิริ
ไม่ฟังกูเลยตรงไป
โอ้ยคนเต็มเลย
เลี้ยวขวา
นี่มันวนมาที่เดิมนะสิริ
จะถึงแล้วค่ะเจ้านายใจเย็นเย็นอีดอก
อ่ะ โอ้ย มันอยู่ตรงนี้ รอนี่แหละ Siri เดี๋ยวมา
รีบกลับมานะ
ส่งของก่อนส่งของส่งของ เฮ้ยนาย เอาวัสดุมาส่ง อืม มัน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 เป็นมันเป็นเม็ดเม็ดนะ มันจะ มันเป็นเม็ดเม็ดอ่ะ เนี่ยมันเป็นเม็ดเม็ด โชคดีเพื่อนไปละ ลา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 ปาปาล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 าโอ้โหเช้าเลย Siri พาไปที่ทะเลเลยทะเล อยากเที่ยวทะเล
ตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายเลยค่ะ
โอเค
ตรงไปเยอะๆเลยค่ะ
อ่าฮะมาตรงอ่ะ
ล้อเล่นแค่เชื่อคนง่ายเนอะมึง
ทางพาไปนี่เนาะ เอาเอายังไงโอ้ย
ถึงแล้วค่ะเลี้ยวขวา
ไงจะถึงอ่าถึงแล้วอ๋อโห
แล้วตรงเข้าทะเล
มันถึงทะเลแล้วโอ้ยพ่อเมือง โอ้ย โอ้ยวิวสวย ใช้ได้ ก่อนจบไปมันต้องซ่ากันสักหน่อย เออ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  ตำรวจมาตำรวจมา I don't care ตีสลบปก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  มาเลยมาเลย police มาเลย I want I want I want ไม่ต้องขอจัดให้ นี่นี่ ออกมาออกมาโอ้โหชแวบมาได้ไงเนี่ยนี่เนี่ย ยิงยิงต่อยิงต่อ อือสาดสาดเขาเรียกว่าสาดจะพังแล้วจะพังจะพังจะพังเออ ร้อย โอ้ลูกซองลูกซองเหรอลูกซองโอ้ยไม่โดนโอ้ไม่โดน นี่ก่อน นี่ก่อน ยิง โอ้ลูกศูนย์หมด จิ้ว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  นี่บัวได้แดกพี่หรอกน้อง เออนี่แน่ นี่แน่พี่โหดโอ๊ยโอ๊ย อืม ยิงอะไรยิงอะไรยิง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 อะไรยิงอะไร ยิงอะไรหรือ อืม ง่วงไปนอนบ้าน เออ โดนหลังโดนหลังหลังเข้าหลังเข้า เอ้ย หลังเข้าอุ้ย ยิงสิอ๋อลูกกระสุนหมดโอ้ยแห้งอีกแล้ว
ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดติดตามไปกับเจ้านายของดิฉันด้วยนะคะเราจะได้มาแกล้งเจ้านายกันต่อขอบคุณค่ะ